จากกรณีภาคีนักเรียน KKC และกลุ่มนักเรียนเลวประกาศเชิญชวนนักเรียนใส่ชุดไปรเวทไปเรียนในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมซึ่งเป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกของที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายณัฐพล ทีปสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สธ.ยืนยันว่าจะไม่ให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้น เนื่องจากแต่ละโรงเรียนมีกฎระเบียบเรื่องการแต่งกายที่ชัดเจนอยู่แล้ว ขอให้ทุกฝ่ายทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพท.ออกมาย้ำให้โรงเรียนปฏิบัติตามระเบียบตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่โรงเรียนหอวังเขตจตุจักรกทมผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกในภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสาม โดยพบว่ามีนักเรียนแต่งกายชุดพละและชุดนักเรียนเดินทางเข้าเรียนแต่เช้าตามปกติ โดยก่อนหน้านี้ ทวิตเตอร์ นักเรียนเลวได้ทวีตข้อความเชิญชวนแต่งชุดไปรเวทไปเรียนวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ทั้งหมด ยี่สิบสาม โรงเรียนนักเรียนหอวังแต่งไปรเวทไปโรงเรียนวันแรกรับเปิดเทอมหนึ่งรายดร.ประวัติ สุทธิประภาผู้อำนวยการโรงเรียนหอวังกล่าวว่าวันนี้ยังไม่มีนักเรียนแต่งชุดไปรเวทมาเรียนเบื้องต้นมีแต่นักเรียนแต่งชุดกีฬาและชุดนักเรียนตามปกติซึ่งทางโรงเรียนได้กำชับทบทวนกฎระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวข้องเรื่องการแต่งกายของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หากพบมีนักเรียนแต่งกายชุดไปรเวทโดยทางโรงเรียนจะต้องมีการสอบถามสาเหตุว่าทำไมถึงแต่งกายชุดไปรเวทแบบนี้มีความจำเป็นอะไรถ้าวันนี้มีนักเรียนแต่งชุดไปรเวทมาเรียนทางโรงเรียนก็จะให้เข้าเรียนตามปกติดร.ประวัติกล่าวต่อว่าสำหรับเรื่องการแต่งกายผิดระเบียบมาเรียนเบื้องต้นก็จะมีการว่ากล่าวตักเตือนก่อนและจะมีการตัดคะแนนต่อไปซึ่งก็เป็นระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการส่วนเรื่องประกาศเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับการชี้แจงเรื่องการแต่งกายนั้นเป็นการทบทวนระเบียบว่าด้วยเรื่องการแต่งกายทางโรงเรียนไม่ได้ปิดกั้นและให้สิทธิการแต่งกายของนักเรียนในวันนี้ที่มีการนัดหมายอะไรกันถ้านักเรียนมาโรงเรียนก็ต้องได้เรียนตามปกติผู้อำนวยการโรงเรียนหอวังกล่าวอีกว่าหากวันนี้มีนักเรียนการทำกิจกรรมเรียกร้องอะไรทางโรงเรียนไม่มีความกังวลถ้านักเรียนได้แสดงออกในจุดนี้โรงเรียนก็จะรับข้อมูลและรายงานให้ผู้บังคับบัญชาให้ทราบว่าข้อเรียกร้องของนักเรียนมีความประสงค์อย่างไรต่อไปนักเรียนของโรงเรียนหอวังผูกโบขาวไว้ที่เป้สะพายหลังผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้าวันนี้พบว่ามีนักเรียนชายของโรงเรียนหอวังแต่งกายด้วยชุดไปรเวทมาโรงเรียนหนึ่งรายโดยส่วนใหญ่จะแต่งกายชุดนักเรียนหรือชุดพละและมีบ้างรายผูกโบสีขาวไว้ที่เป้สะพานขีดล่าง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  <laughs>